สวัสดีครับ วันนี้พามาดูครับ เจ้าเพชรดำนะครับ ลูกแม่ดำเจาะเกาะนะครับ ที่ส่งแม่ไปฝากผสมเจ้าสิงโตนะครับ ชุดนี้เป็นคอกที่สองนะครับ แม่นี้ให้ลูกเก่งทุกคอกนะครับ ดูครับ ดูเจ้าเพชรดำนะครับ กำลังสดนะครับ พรุ่งนี้ว่าจะเตะสักยกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวใครถ้ามีคลิปเดี๋ยวแจ้งอีกทีนะครับ แต่ตอนนี้มีแต่แผลให้ดูครับ ใครอยากดูทักไลน์มาได้ครับ ใช้ได้ครับตัวนี้ ถ้ามีวาสนานะครับ ดูครับ ความสด ความสด ตอนนี้ลอยประมาณ2 โล 6นะครับ ดูครับ กำลังสดครับ พรุ่งนี้ว่าจะเตะปล้ำดูนะ แบบนี้เกรดทำพ่อพันธุ์สุดยอดเลยครับ แต่ยังไงก็เลี้ยงชนก่อนนะครับ กำลังสวยเลยครับ กำลังสดนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ วันนี้